4 เหตุผลดีๆ ที่ทำไมเราจึงควรวางแผนประกันสุขภาพด้วยแบบประกันชีวิตควบการลงทุน Universal Life ข้อแรกนะคะ เป็นเพราะว่าเบี้ยประกันสุขภาพค่ะจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 5 ปี โดยจะเพิ่มขึ้นตอนที่อายุของเราลงท้ายด้วยเลข 1 กับเลข 6 ค่ะ เราจึงควรมีการวางแผนประกันสุขภาพล่วงหน้า เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแบกรับภาระเบี้ยประกันที่หนักอึ้งในช่วงยามเกษียณยังไงล่ะคะ ลองนึกดูเล่นๆก็ได้ค่ะ หากวันที่เราเกษียณแล้วเราไม่มีรายได้เข้ามา แต่เบี้ยประกันสุขภาพหลักแสนเรายังคงต้องจ่าย จะดีกว่าไหมคะถ้าหากว่าเราโยกเอาเบี้ยประกันในอนาคตเนี่ยย้ายมาจ่ายในปัจจุบันในวันที่เรายังมีแรงส่งเบี้ยประกันได้อยู่ 2 ค่ะ เบี้ยประกันของแบบประกัน Universal Life สามารถนำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เต็มสิทธิ์100,000เลยนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆมีฐานภาษีอยู่ที่ 20%ก็จะได้รับกำไรภาษีเพิ่มอีก 20,000 บาทต่อปีด้วยค่ะ 3 ค่ะ แบบประกัน Universal Life นะคะ จะมีการการันตีผลตอบแทนให้ปีแรกอยู่ที่ 4%และปีต่อๆไปอยู่ที่ 1%ค่ะ แต่การการันตีแบบนี้ไม่ใช่เพื่อจูงใจในแง่ของผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ แต่เพื่อเป็นการปิดกั้นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถสบายใจได้เลยค่ะ เพราะไม่ว่าตลาดการลงทุนจะผันผวนสักแค่ไหน แบบประกัน Universal Life ที่ซื้อคู่กับประกันสุขภาพก็จะยังคงอยู่ เพราะมูลค่าจะไม่เหลือศูนย์จนถูกบังคับเวนคืนค่ะ 4 ค่ะ แบบประกัน Universal Life มีความยืดหยุ่น สามารถเพิ่มลดทุนประกันก็ได้ เพิ่มลดเบี้ยประกันก็ได้ แล้วก็สามารถหยุดพักชำระเบี้ยประกันได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆอายุ 30 ปีค่ะ และต้องการที่จะเกษียณตอนอายุ 60 เพื่อนๆก็สามารถนำเบี้ยประกันหลังเกษียณเนี่ยโยกมาจ่ายในช่วงระยะเวลาทำงาน 30 ปีนี้ค่ะ แล้วพอเราอายุ 60 ปีก็สามารถหยุดพักชำระเบี้ยประกันสุขภาพได้เลยค่ะ เพราะว่าระบบเนี่ยจะตัดมูลค่าจากพอร์ต Universal Life แทนการชำระเบี้ยของเราค่ะทำให้เราสามารถมีความคุ้มครองประกันสุขภาพได้ โดยไม่ต้องชำระเบี้ยเองและสามารถใช้ชีวิตชิลๆได้ช่วงหลังเกษียณค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาประกันสุขภาพอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจวางแผนประกันสุขภาพด้วย Universal Life นะคะ ก็สามารถกดรับใบเสนอราคาที่หน้าไบโอได้เลยค่ะ